สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้นะคะครูแอนจะพาเด็กๆนะคะ ไปท่องคำศัพท์นะคะ เป็นคำศัพท์เก่าๆที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าจะเป็นคำศัพท์อะไรนั้น เรามาท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ
Lion,
สิงโต
dog,
สุนัข
rabbit,
กระต่าย
pig,
หมู
monkey,
ลิง
cat,
แมว
duck,
เป็ด
bird,
นก
chicken,
ไก่
zebra,
ม้าลาย
sheep,
แกะ
elephant,
ช้าง
tiger,
เสือ
fish.
ปลา เด็กๆคะไปท่องคำศัพท์กันเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ครูหยิมจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ ดูสิคะ วันนี้ครูหยิมจะเล่านิทานเรื่องอะไร เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูหยิมก็จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังกันนะคะ มาดูซิว่าครูหยิมจะเล่านิทานเรื่องอะไรให้เด็กๆฟัง ไปรับชมได้เลยนะคะ
นิทานเรื่องอาชีพในฝันของตูตู วันนี้คุณครูแพะสอนเด็กๆ เรื่องอาชีพต่างๆ ในสังคมแต่ละคนประกอบอาชีพแตกต่างกัน ตามความถนัดของตนเอง และทุกอาชีพมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน จากนั้นคุณครูแพะก็ถามว่าโตขึ้นเด็กๆ อยากทำอาชีพอะไรกันจ๊ะ เพื่อนๆ ในชั้นเรียนต่างตอบกัน ช้างน้อยตูตูได้แต่เกาหัว คิดไม่ออกว่าตนเองอยากทำอาชีพอะไร ระหว่างทางกลับบ้าน ตูตูเดินผ่านร้านเสริมสวยของป้ากระรอก ตูตูเห็นป้ากระรอกกำลังกวาดเศษผมที่ตกอยู่ที่พื้น จึงเสนอตัวช่วยป้ากระรอกอย่างกระตือรือร้นว่า ป้ากระรอกครับ ให้ผมช่วยกวาดพื้นนะครับ ขณะที่ตูตูกำลังช่วยกวาดพื้น จู่ๆ จมูกของเขาก็คันยุบยิบเหลือเกิน ฮัดฮัดใช่ ตูตูจามอย่างแรง จนทุกคนตกใจ ทำข้าวของตกกระจุยกระจาย ตูตูคิดว่าบางทีงานในร้านเสริมสวยอาจจะไม่เหมาะกับเขา หลังเดินออกจากร้านเสริมสวย เขาก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่า เจ้าโจรวายร้าย ใครก็ได้ช่วยจับที ตูตูเห็นโจรวิ่งผ่านหน้าไป จึงเสนอตัวช่วยตำรวจเสือชีต้าว่า ให้ผมช่วยจับโจรนะครับ แต่ตูตูวิ่งช้ากว่าเขาจะวิ่งตามทัน ตำรวจเสือชีต้าก็จับโจรได้แล้ว ตูตูร้องไห้และพูดอย่างท้อใจว่า ฮือ ทำอย่างไรดี ผมทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลย ขณะนั้นเองบนท้องฟ้าก็มีกลุ่มควันสีดำหนาปรากฏขึ้น ใครบางคนกำลังตะโกนขอความช่วยเหลือ ไฟไหม้ ไฟไหม้ รีบมาช่วยดับไฟเร็ว คุณย่ากระต่ายต้มหัวไชเท้าทิ้งไว้แล้วลืมปิดเตา จนเกิดไฟลุกไหม้ ตูตูเห็นดังนั้น จึงใช้งวงดูดน้ำอย่างรวดเร็ว แล้วพ่นน้ำไปที่บ้านของคุณย่ากระต่าย จนไฟมอดดับลง เพื่อนบ้านต่างชื่นชมตูตูว่าเก่งมากแม้แต่หัวหน้านักดับเพลิงแรดที่มาถึงในภายหลัง ก็ยังกล่าวกับตูตูว่า เมื่อตูตูโตขึ้นมาเป็นนักดับเพลิงนะ ฉันเชื่อว่าตูตูจะต้องเป็นนักดับเพลิงที่กล้าหาญและขยันขันแข็งแน่นอน
วันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ ใบงานของเราวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณครูก็ได้ระบายสีให้เด็กๆดูแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย